สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก่อนอื่นต้องถามก่อนว่าใครอยากหายเป็นเบาหวานบ้างคำถามนี้เป็นคำถามแรกเลยที่ขอถามในเช้านี้ใครอยากเป็นเบาหวานเอ้ใครอยากหายจากเป็นเบาหวานบ้างเพราะว่าเบาหวานนี่เป็นกันเยอะเหลือเกินในปัจจุบันนี้นะครับก็วันวันหนึ่งก็คนเขาเดินเข้าเดินออกโรงพยาบาลผมว่าประมาณเกือบเกือบครึ่งมั้งก็จะเป็นโรคนี้ครับโรคเบาหวานนี้ดังนั้นโรคเบาหวานจึงเป็นโรคที่น่าเบื่อเป็นโรคที่จะต้องกินยาหาหมอกันเป็นระยะยาวตลอดชีวิตนะนี่คือเป็นหลักการของคนที่เขาเป็นทั่วไปก็ทำกันแบบนั้นซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่น่าสนุกเลยนะครับเพราะว่าเราต้องมีภาระมีอะไรต่างๆแล้วการกินยาต่างๆหาหมอต่างๆนั้นก็ไม่ใช่ว่าเบาหวานจะหายไปนะเบาหวานก็ยังคงอยู่กับตัวเราเองอยู่ไปตลอดชีวิตเพราะหมอก็พูดเองว่าคุณกินยาเบาหวานแล้วคุณต้องกินยาตลอดชีวิตดังนั้นวันนี้ผมมาในคราบของนักโภชนาการมาในฐานะผู้เชี่ยวชาญด้านเบาหวานเพราะว่าผมชูผมสู้กับโรคนี้กับผู้ป่วยกับเบาหวานมานับเกือบสามสิบปีแล้วนะครับยี่สิบเจ็ดปีแล้วแล้วก็สามารถที่จะจูงมือพาเอาผู้ป่วยเบาหวานนั้นออกจากวงจรอุบาทให้หายจากโรคเบาหวานได้น้ำตาลลงสู่เป็นปกติได้โดยงดยาอย่างถาวรได้ถ้านับกันก็คงเป็นหลักพันนะครับเป็นหลักพันคนอันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำในวันนี้แล้วจริงๆแล้วเนี่ยคนเหล่านั้นที่หายจากเบาหวานได้ด้วยที่เราแนะนำไปเนี่ยเขาไม่ได้หายเพราะว่าผมเองแต่หายเพราะว่าเขาเกิดความเข้าใจเกิดความเข้าใจในกลไกของเบาหวานเกิดความเข้าใจในกระบวนการปฏิบัติว่าอ๋อทำอย่างนี้แล้วน้ำตาลมันจะลงทำอย่างนี้แล้วร่างกายจะสุขสบายทำอย่างนี้แล้วจะปัสสาวะน้อยลง ไม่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 ถี่เหมือนเดิมทำอย่างนี้แล้วจะนอนหลับดีขึ้นอันนี้คือเรื่องของใจจริงๆแล้วการที่เราจะรักษาโรคนี้ต้องรักษาที่ใจต้องพูดกันที่ใจก่อนหัวใจเป็นสิ่งสำคัญว่าเราจะสู้กับมันหรือเปล่าผมเชื่อว่าคนเป็นเบาหวานทุกคนอยากจะหายจากโรคนี้ทุกคนเพียงแต่เขายังหาไม่ได้ว่าเขาจะให้ใครช่วยไปหาหมอก็เป็นแพทเทิร์นปกติที่ใครใครก็ทำกันแต่ก็ไม่ได้หวังว่าไปหาหมอจะหายหรอกดังนั้นผมเองจึงขอออกตัวว่าผมเป็นนักโภชนาการที่สามารถที่จะช่วยแนะนำเป็นพี่เลี้ยงประคับประคองให้ข้อมูลสามารถตอบข้อสงสัยต่างๆได้ทุกกรณีในเรื่องของเบาหวานผมจึงอยากชี้ชวนให้ท่านผู้ชมนั้นนะเอาผมไปเป็นที่ปรึกษาซะซึ่งการที่เป็นที่ปรึกษาเรื่องเบาหวานนี้ผมเองไม่มีค่าใช้จ่ายไม่มีเสียเงินเสียทองทุกอย่างฟรีหมดเพียงแต่ว่าการทำใจในช่วงต้นท่านต้องทำใจอย่างไรการกินอาหารที่แปลกออกไปจากที่ควรจะเป็นท่านจะต้องยอมรับสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้แล้วก็เป็นอะไรที่ไม่น่ากลัวเลยนะครับเป็นอะไรที่สะดวกสบายเพราะอาหารที่ผมจะแนะนำให้กินก็เป็นอาหารที่อร่อยด้วยอร่อยพลังงานต่ำเป็นเป็นแป้งเชิงซ้อนน้ำตาลไม่มีแต่มีโปรตีนคุณภาพสูงมากนั่นคืออาหารที่ผมจะแนะนำแล้วก็ทำให้ท่านทานดังนั้นใครที่เป็นเบาหวานอยู่แล้วก็กำลังจะหาตัวช่วยกำลังจะหาวิธีการ ว่าจะทำอย่างไรดีหนอที่จะทำให้พ้นจากโรคเบาหวานได้อย่างถาวรผมในฐานะเป็นนักโภชนาการและเป็นผู้ก่อตั้งศูนย์ธรรมชาติบำบัดซีเกรนผมขอออกตัวนะครับว่าสามารถเป็นที่ปรึกษาให้กับท่านได้เลยท่านโทรศัพท์มาหรือทักไลน์มาได้เลยเพราะว่าขึ้นหน้าจออยู่แล้วทุกเมื่อเลยนะครับตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นทุกวันวันหยุดไม่มีนะครับผมทำงานทุกวันผมทำงานทุกวันมา ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วไม่เคยหยุดเลยเพราะว่าทำแล้วสนุกมีโอกาสได้ช่วยผู้คนให้พ้นจากโรคนี้ทำแล้วมีความสุขผู้ป่วยเป็นเบาหวานที่หายจากเบาหวานก็มีความสุขด้วยดังนั้นนี่คือสิ่งที่เป็นเรื่องที่ดีๆที่เรามาคุยกันในวันนี้ดังนั้นนี่แหละครับจึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องทำความเข้าใจสิ่งแรกที่ผมพูดไปแล้วคือเรื่องของใจคนเป็นเบาหวานที่ไปไม่รอดเพราะว่าใจไม่ถึงยังอรุ่มอร่วยอยู่กับตัวเองอยู่ยังยึดติดอยู่กับโรคยังยึดติดอยู่กับการกินยังยึดติดอยู่กับอาหารบางประเภทที่ชอบได้เลยเพราะยิ่งอาหารที่ชอบมันก็เป็นอาหารประเภทที่มีแป้งเยอะน้ำตาลเยอะแล้วกินเยอะๆนะครับมันก็ทำให้เกิดการสะสมน้ำตาลในเลือดเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นตับอ่อนก็จะต้องหลั่งฮอร์โมนอินซูลินออกมาเพื่อจะนำนำน้ำตาลนั้นเข้าไปสู่การเผาผลาญเป็นพลังงานทุกวันทุกวันอย่างตลอดเวลาน้ำตาลก็เยอะอยู่ตลอดเวลาเพราะท่านกินทุกวันอินซูลินฮอร์โมนอินซูลินก็ต้องหลั่งทุกวันดังนั้นการทำงานของต่อมไร้ท่อหรือตับอ่อนนี้ก็จะทำหน้าที่หนักทุกวันในการที่จะสร้างฮอร์โมน อินซูลินออกมาให้กำจัดน้ำตาลออกไปสักวันหนึ่งตับอ่อนก็เสื่อมเอาไว้อะไรก็แล้วแต่ถ้าทำงานหนักเกินไปทำงานมากเกินไปไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนมันก็เสื่อมพอมันเสื่อมแล้วอินซูลินก็จะลดลงไม่สามารถผลิตฮอร์โมนออกมาได้อย่างเหมาะสมถูกต้องได้ก็ยิ่งทำให้ท่านเป็นเบาหวานเรื้อรังได้ต่อไปน้ำตาลก็จะไม่มีวันลดแต่ถ้าเผื่อเรานึกถึงตัวเราเองว่าเบาหวานเป็นเพราะตัวเราเองทำตัวเองกลับตัวกลับใจเสียใหม่ยุติการกินโดยไม่กินน้ำตาลไม่กินแป้งเข้าไปอีกในร่างกายหรือกินเข้าไปในปริมาณที่พอเหมาะพอควรตามที่ผมแนะนำให้ซึ่งจะต้องใช้ใจใช้ใจในการปฏิบัติเพราะว่าท่านจะต้องยุติการกินอาหารที่ของชอบหลายอย่างเมื่อไหร่ที่ท่านทำได้เมื่อนั้นร่างกายก็จะมีน้ำตาลเข้าสู่ร่างกายน้อยลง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 ไอ้ส่วนน้ำตาลที่มันอยู่เยอะในร่างกายก็จะถูกทยอยใช้ไปใช้ไปใช้ไปคือ input มันน้อยมันน้อยอะนะครับเมื่อ input มันน้อยไอ้สิ่งที่เข้าไปมันน้อยไอ้ส่วนที่มันเหลืออยู่ภายในมันก็ถูกใช้ไปใช้ไปใช้ไปเดียวก็หมดนะครับหลักการมีแค่นี้เองไม่ได้ยุ่งยากไม่ได้ซับซ้อนมากมายขนาดไหนเลยนะครับเพียงแต่ไม่กินแป้งน้ำตาลเข้าไปอีกปล่อยให้ร่างกายใช้น้ำตาลที่มีอยู่ในร่างกายเนี่ยออกไปให้หมดเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวสักวันหนึ่งน้ำตาลก็จะลงสู่เป็นปกติเองนะฮะแต่หลักการจริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่นั้นมันต้องฟื้นฟูร่างกายฟื้นฟูอวัยวะด้วยดังนั้นอาหารที่เราทำขึ้นมาก็จึงเป็นอาหารที่มีโปรตีนคุณภาพสูงเพื่อใช้ในเรื่องของการฟื้นฟูเซลล์ฟื้นฟูอวัยวะไปพร้อมๆกันด้วยนะครับนี่คืออาหารสำคัญที่เราจะปรุงขึ้นมาให้ท่านได้ละไปบริโภคกันเป็นอาหารพลังงานต่ำแป้งเชิงซ้อนมีไม่เยอะน้ำตาลไม่มีแต่โปรตีนคุณภาพสูงนะนี่คืออาหารที่จะเข้าไปเยียวยาเพื่อให้เบาหวานมันลดลงให้ได้แต่ในขณะเดียวกันท่านเองก็จะต้องช่วยด้วยก็คือไม่ใส่ไม่แอบกินนู่นกินนั่นเข้าไปอีกนี่คือเรื่องของใจดังนั้นเรื่องใจ เป็นเรื่องสำคัญ ท่านจะต้องมีความยับยั้งชั่งใจอย่างแข็งกล้า ท่านจะต้องมีความอดทนอย่างแข็งกล้าทีเดียว เพราะว่าอาหารที่ท่านต้องงดต้องต้องหยุดกินมันเยอะนะ ความเคยชินที่เคยได้กิน เคยกินอร่อยเคยกินได้ ตอนนี้มันกลับกลายเป็นว่ากินไม่ได้เสียแล้ว อันนี้แหละเป็นสิ่งที่หลายคนเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ได้ ก็จะถึงจุดของความล้มเหลวถาวร แต่ถ้าเปลี่ยนแปลงได้ ท่านก็จะพ้นจากโรคได้อย่างแน่นอน ข้าวขาวกินไม่ได้นะ อาหารประเภทเส้นพวกก๋วยเตี๋ยวก็กินไม่ได้นะครับ กินได้คือข้าวกล้อง กับข้าวก็ปรุงรสอ่อนๆ กับข้าวไม่กินรสจัด ไม่กินหวานไม่กินเค็มมากขึ้น แต่เผ็ดเปรี้ยวไม่ว่า ขมเปรี้ยวเผ็ดนี่ไม่ว่าทานได้เลย แต่เค็มกับหวานไม่ได้ ส่วนของหวานก็งดทุกชนิด ขนมนมเนยเป็นอะไรว่างดหมด แม้กระทั่งน้ำแม้กระทั่งผลไม้ เช่นทุเรียน ลิ้นจี่ ลองกองลำไย ละมุดพวกนี้ก็ต้องหยุดเช่นเดียวกันนะครับ ก็กินผลไม้บางชนิดที่หวานน้อยแทน ขนมหยุดหมด เครื่องดื่มแอลกอฮอล์หยุดหมด น้ำอัดลมหยุดหมด กาแฟ ทรี in วัน หยุดหมด เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ต้องหยุดไม่น้อย ดังนั้นถ้าใจไม่แข็งพอก็จะสู้กับมันไม่ได้ นี่คือสิ่งสำคัญที่ผมอยากจะพูดกันในวันนี้ ดังนั้นถ้าในวันนี้ใครฟังคลิปนี้อยู่นะครับ แล้วก็เป็นเบาหวานอยู่ แล้วก็อยากจะหายจากโรคเบาหวานนี้เสียที เพราะเป็นมานานเหลือเกินแล้ว ก็ใช้ผมเป็นที่พึ่งได้ ผมยินดีมากเลย ใหม่ๆนี่อาจจะคุยกันบ่อยหน่อย วันๆหนึ่งท่านอาจจะโทรมาหาผมหลายเที่ยวก็ได้ เพื่อมีเพื่อต้องการให้ผมตอบปัญหาในข้อติดขัดนู่นนี่นั่นอยู่ เพราะแรกๆตอนปฏิบัติใหม่ๆอาจจะมีความกังวล มีข้อสงสัยเยอะ ก็ต้องคุยกันถามกันเยอะกันบ่อยหน่อยนะครับ ไม่ไม่เป็นไร ผมยินดีที่จะให้ความแนะนำตลอดเวลา ยิ่งยิ่งโทรมาบ่อยยิ่งถามมากผมยิ่งมีความสุขนะครับ บอกก่อนเลย ไม่ได้รังเกียจไม่ได้อะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ เพราะว่าเข้าใจคนที่อยากจะหายจากเบาหวานแรกๆในการปฏิบัติเขามีคำถามเยอะมาก นู่นได้ไหมนี่ได้ไหมไอ้นู่นทำไมไม่ได้ไอ้นี่ทำไมได้อย่างนั้นอย่างนี้นะครับ คนนู้นเขาว่าอย่างนั้นมา คนนี้เขาว่าอย่างนั้นมา อาจารย์เห็นเป็นยังไงต่างๆ คนนี้เป็นอะไรที่คุยกันทั้งวันนะครับ นั่นคือสิ่งที่ผมอยากจะเป็นแบบนั้นนะครับ ถามมาบ่อยๆ แล้วก็ใช้ผมเยอะๆนะครับ ใช้ผมใช้งานผมเยอะๆ ให้ผมได้มีโอกาสช่วยท่านนะครับ ให้ป่วยให้หายป่วยจากเบาหวานเสียที พอท่านคุยกับผมบ่อยๆ แล้วท่านจะค่อยๆซึมซับข้อมูล ซึมซับองค์ความรู้ที่ผมตอบไปให้ไป ท่านก็จะค่อยๆเข้าใจว่าอ๋อทำไมนะเขาถึงไม่ให้เรากินไอ้นั่นไอ้นี่ไอ้นี่เขาทำไมนะเขาถึงให้เรามีความเข้มแข็งในด้านจิตใจจริงด้วย ถ้าเผื่อใครอ่อนแอจิตใจอ่อนแอในคุมน้ำตาลคุมอาหารไม่ได้แน่นอน อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ เป็นคนที่จิตใจอ่อนแอจิตใจโลเลนะครับ ไม่เข้มแข็งอันนั้นก็ทำไม่ได้ ท่านก็จะค่อยๆเข้าใจไปเรื่อยๆอ๋อทำไมถึงเป็นแบบนั้น พร้อมๆกับน้ำตาลท่านก็ลดลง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 จนกระทั่งถึงวันหนึ่ง น้ำตาลเป็นปกติยาไม่ต้องใช้แล้วท่านก็เลยกลายเป็นผู้ที่ไม่ได้ป่วยเป็นเบาหวานอีกต่อไปเนี่ยครับเป็นจุดสูงสุดที่เราต้องการให้เกิดขึ้นกับผู้ป่วยเบาหวานทุกๆท่านดังนั้นใช้ผมให้คุ้มพยายามติดต่อมาแล้วก็ให้ข้อมูลแล้วก็ปฏิบัติตัวตามนั้น และนอกจากนั้นผมเองก็จะทำอาหารให้ท่านทานด้วย ส่งไปทานที่บ้านเลยนะครับ อันนี้ต้องซื้อนิดหน่อย ก็ส่งไปทานที่บ้านเลย เพื่อให้ท่านเอาไปทานแทนอาหาร แล้วก็มีข้อปฏิบัติทั้งหมด แปด ข้อด้วยกัน ในข้อปฏิบัติ แปด ข้อนี้ก็เป็นก็เป็นพื้นฐานธรรมดาไม่ได้เป็นอะไร ยากยุ่งยากมากมายต่างๆเป็นพื้นฐานธรรมดาที่ให้ท่านปฏิบัติอย่างเงี้ยอย่างนี้บางครั้งบางข้ออาจจะเป็นสิ่งที่ท่านมองข้ามมาตลอดชีวิตก็ได้นะครับก็มาสะดุดตรงนี้ซะก็มาทำซะให้ครบแปดข้อนี้นะครับแล้วกินอาหารตามที่ผมวางแผนไว้ให้แล้วทุกอย่างจะค่อยเป็นค่อยไปถามว่าใช้เวลานานไหมถ้าเผื่อเป็นเบาหวานกลางๆนะกลางๆไม่เยอะมากมายนะก็อยู่ในเกณฑ์ประมาณสักสี่เดือนสี่เดือนก็จะสามารถที่จะทำให้น้ำตาลลงสู่ปกติได้แต่ถ้าคนเป็นเบาหวานเรื้อรังต้องใช้กำลังใจสูงในการช่วยในการที่จะงดของชอบของกินต่างๆนะครับแล้วก็ต้องสร้างความเชื่อส่วนตัวระหว่างกันด้วยอะไรที่บอกไปต้องเชื่อหมดนะครับต้องเชื่อตามนั้นแล้วก็ทำตามนั้นเพราะสิ่งที่เราบอกไปให้ทำต่างๆนั้นเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ทั้งสิ้นไม่มีสิ่งที่เป็นโทษเป็นพิษเป็นภัยเลยดังนั้นโปรดอย่าสงสัยโปรดอย่าสงสัยในข้อที่ผมให้ปฏิบัติให้ทำตามนี้ไปแล้วท่านจะรู้สึกว่าดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆนั่นคือสิ่งที่เราจะช่วยกันงั้นคนที่เป็นเบาหวานเรื้อรังอาจจะต้องใช้เวลานานนิดหนึ่งอาจจะต้องถึงประมาณเจ็ดเดือนถึงสิบเดือนนะครับที่ประเภทเป็นเบาหวานจนกระทั่งแขนขาลีบไขมันไม่มีกล้ามเนื้อไม่มีนะครับเพราะว่าร่างกายดึงเอาไปใช้เป็นพลังงานหมดแล้วก็เลยกลายเป็นคนตัวลีบตัวผอมนะเรียกว่าเป็นเบาหวานแห้งบางคนเป็นเบาหวานเรื้อรังจนกระทั่งมีผลข้างเคียงเช่นเป็นแผลและหายยากหรือเริ่มมีปัญหาเรื่องของตามองเห็นพร่ามัวเริ่มเป็นต้อกระจกต่างๆเหล่านั้นหรือบางคนมีภาวะคือไตเริ่มเสื่อมต่างๆเหล่านี้แก้ไขได้หมดครับบอกก่อนเลยแก้ไขได้หมดวิธีการทางด้านธรรมชาติบำบัดแก้ไขได้หมดแต่ว่าต้องให้เวลาผมนิดหนึ่งต้องให้เวลาผมในการที่จะท่านต้องไปปฏิบัติอย่างเข้มงวดอย่างจริงจังนิดหนึ่งแล้วท่านก็จะสามารถสู้ก็ได้สู้กับมันได้สู้ได้แน่นอนจริงๆเบาหวานไม่ใช่เรื่องยากเลยจริงๆเบาหวานเป็นเรื่องง่ายเป็นเรื่องง่ายมากเลยนะที่จะปฏิบัติที่จะให้หายจากโรคนี้ได้นะครับเป็นเรื่องที่ง่ายมากเพียงแต่ว่ามันยากตรงใจในยากที่ใจหลายท่านที่มาหาผมแล้วก็ประสบความสำเร็จเพราะใจเขาสู้เขาเชื่อเชื่อมั่นในเริ่มต้นจากความเชื่อมั่นในตัวผมเองเป็นการเริ่มต้นส่วนตัวก่อนเขาศรัทธาผมก่อนเพราะว่าผมให้ข้อมูลไปเขาให้ข้อมูลกันไปเยอะแยะนะครับคุยกันมานานกว่าเขาจะมาหาผมเนี่ยเขาฟังผมมานานจนกระทั่งเขามีความเชื่อมั่นว่าอาจารย์ณัฐวัฒน์ไม่หลอกเขาแน่แล้วก็น่าจะเป็นแหล่งข้อมูลที่ดีที่สุดที่มีอยู่ได้เขาก็เลยยอมมาหาผมมาติดต่อมาเอาหาไปทานต่างๆแล้วก็ปฏิบัติตัวตามที่ผมแนะนำให้ปรากฏว่าเขาดีวันดีคืนทุกวันนี้ก็ยังนับหน้าถือตากันอยู่ยังติดต่อยังรักใคร่นับถือกันอยู่เหมือนเดิมแล้วก็ขอบคุณผมอยู่ตลอดเวลาที่ช่วยเขาหายจากเบาหวานได้นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นดังนั้นท่านเองที่เพิ่งฟังคลิปนี้แล้วเป็นเบาหวานอยู่แล้วก็อยากที่จะออกจากวงจรอุบาทนี้สักทีนะครับเรียกว่าเป็นวงจรอุบาทเบาหวานนี่การกินยาหาหมอเนี่ยก็ทำให้เรามีชีวิตที่เป็นอิสระได้ไม่ต้องกินยาแต่เราหายจากเบาหวานได้ฟื้นฟูร่างกายได้ฟื้นฟูตับอ่อนได้ฟื้นฟูทุกอย่างร่างกายให้มากลายเป็นคนมีความสมบูรณ์พูนสุขได้แข็งแรงได้นะครับก็ยินดีที่จะให้คำแนะนำนะครับขออย่างเดียวติดตามข้อมูลผมบ่อยๆผมมี คลิปอยู่ใน Facebook ของ myzegrain เนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับเปิดเปิดดูบางทีผมก็พูดเรื่องอื่นไม่ได้พูดเรื่องเบาหวานก็ดูได้ฟังได้นะครับเป็นประโยชน์ได้อย่างน้อยก็จะรู้ว่าผมให้แต่สิ่งที่เป็นประโยชน์กับผู้ฟังเสมอส่วนคลิปวันนี้เป็นคลิปเบาหวานโดยเฉพาะดังนั้นท่านที่เป็นเบาหวานก็ต้องฟังอย่างตั้งใจโดยเฉพาะเช่นเดียวกันเมื่อเกิดความเชื่อถือเกิดความเชื่อมั่นกันแล้วด้วยส่วนตัวจากผ่านหน้าจอแล้วก็ให้ติดต่อมาผมจะซักประวัติท่านตามสมควรนะครับซักประวัติเรื่องเบาหวานน้ำตาลสะสมน้ำตาลกลูโคสน้ำหนักตัวส่วนสูงอายุต่างๆพวกนี้แล้วก็พฤติกรรมการกินของท่านเป็นอย่างไรพฤติกรรมการกินของท่านเป็นอย่างไรเรื่องของการกินยาเรื่องของหาหมอเป็นอย่างไรต่างๆพวกนี้นะครับและผมก็จะให้ pattern การปฏิบัติไปท่านก็เปลี่ยนเปลี่ยนชีวิตนิดหน่อยชีวิตเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับให้ปฏิบัติตัวตามแผนแปดข้อนี้แล้วก็เอาอาหารของผมไปทานแทนอาหารมื้อปกติของท่านสักมื้อสองมื้อต่อวันก็ทุกอย่างก็จะค่อยๆดีขึ้นนะครับค่อยๆดีขึ้นทั้งหมดนี้จะเป็นสิ่งที่ทำให้ท่านนั้นรอดพ้นจากเบาหวานได้ด้วยการพึ่งศูนย์ธรรมชาติบำบัดซีเกรนนะครับแล้วก็ให้ผมอาจารย์ณัฐวัฒน์เป็นผู้ดูแลให้ด้วยความยินดีอย่างยิ่งนะครับก็หวังว่าจะเป็นข้อมูลที่มีประโยชน์แล้วก็สามารถช่วยท่านได้จริงให้พ้นออกจากการเป็นโรคเบาหวานได้จริงวันนี้ขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ